สวัสดีปีใหม่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเป็นคลิปสุดท้าย มื้อนี้ที่สิมาเฮ็ดเกี่ยวกับเจ้าเบิ้ลเนาะครับ เจ้าเบิ้ล นี่ครับ นี่ครับ เจ้าเบิ้ล เป็นคลิปสุดท้ายของเจ้าเบิ้ลเนาะครับ เพราะว่าเจ้าเบิ้ลนี่สังเกตมาโดนแล้วครับ น่าจะเป็นนกแม่เนาะครับ เพราะว่าสังเกตเบิ่งครับ นี่ ผมสิเบิ่ง ไว้มาให้เบิ่ง เบิ้ล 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 นี่ครับ สังเกตที่เขาเบิ่งครับ นี่ นี่เห็นบ่ครับ เส้นเขาลอดใต้ตาครับ โอ้ เป็นนกแม่เนาะครับ นี่ เห็นชัดๆ เลยครับ นี่ นี่ครับ เห็นชัดเจนเลย ผมก็เลยโทรหานาโคกหินแห่นะครับ ตกลงกันไว้ก็เลยว่าสิเอามาเปลี่ยนครับ ให้นาโคกหินแห่ไปเฮ็ดแม่พันธุ์ต่อครับ คันมันเป็นนกแม่อีหลีก็ได้ นี่ครับ หลังจากที่เฮ็ด มันก็เฮ็ดดีครับ นกคารมดีพร้อม ก็เลยเสียดายอยู่ครับ ให้นาโคกไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์เนาะครับ เอาไปสมเอากับนกสายดินเพิ่นเนาะครับ ก็เลยตกลงกัน มื้ออื่นเช้านี่แหละครับ เพิ่นสิมาเอา มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปเป็นคลิปอำลาพาจากครับ มื้อนี้ครับ เจ้าเบิ้ล เสียดายนะครับ เจ้าเบิ้ลนี่ คันเป็นนกถึกนี่ โอ้ย คักปานหยังครับ นี่เพิ่นไปแล้วครับ กับน้องเอกเปลี่ยนดอก บักสายเบิ้ล เป็นตัวเมียนะครับ ก็เลยเอานกฝึกนำน้องเอกมา ตาได้เฉลยตัวหนึ่งครับเป็นนกฝึก นกอ่างเนาะน้องเอกเนาะ
ครับนกอ่างครับอ่างสามครับ
อ่างสามควมครับ เจ้าเบิ้ลกับอ่างคือกันครับอ่างสามควมคือกัน
เฮ้ยนี่ห้องอู้อู้ผมได้
คันห้องอู้กู้นี่นกถึกคันห้องอู้กู้
เออ เออ สังเกตยกตุ่มมันยังขึ้นก็ได้ห้องอู้อู้เลย
คันห้องอู้กู้นี่นกถึกสังเกตง่ายๆเลยคันห้อนคันนกติดพะเนียดเขานี่นกถึกนี่มันจะห้องอู้อู้ด้วย
เออ งาน
คันนกเมียนี่มีจัด พุ่นครับอยู่ในผาพุ่น
สวัสดีครับพี่ ไม่เยอะหรอก
ได้ โอ้ ก็เลย เปลี่ยนเอานกฝึกน้ำน้องเอกครับ มาฝึกตัว
ผมก็กับอายุคง2 ปีกว่าครับ
อายุกงก็ดีแล้วล่ะครับ
ถ้านกกระจอกกินนั่นอาหารน้ำมันแมวเลย
เออ
เอาตะไคร้ซื้อตะไคร้มาใส่เดี๋ยว พอเดียว
ชื่ออะไรไปเลยตะไคร้เนี่ย
เอ้าผมซื้อแผงนี่แผงไงกับแผงละ 100
โอ้ชื่อเป็นเพียงม่านสารเอา
ครับ ครับแล้วก็ตัดออก นกกระจอกกินได้ พอดี ปากกัน บักเลี้ยวไปอยู่บนแล้วก็ตุ่มมาใส่เลย
เออกำลังว่าสิโทรหาอันเฒ่าพ่อให้เฒ่าพ่อไปขุดขี้บ่อให้อยู่นี่เอามาให้นกกิน
เอามาเรื่อยๆดีขี้อ่ะนะ
ฮะ
ขี้อ่ะมาทำเรื่อยๆ
จังว่าแล้วว่าสิบอกกันจังสิเดี๋ยวจังสิเอาไปฝาก
ไปเห็นมันคือต่อเด้อบัดนี้
ว่า เออ บ่ยากดอกเฮ็ดแล้ว อาหารเฮ็ดให้มันคือเมื่อวานเนี่ย
เนี่ย
<laughs> เอาไข่แน่น้ำปลาแน่ตอกยิกสมกันตากแดดไปเลย
เออ
สิไปทางไหนตอนนี้
ไปบ้านบึงครับไปยามพระเจ้ายามที่เป็น
โอ้
ซึ่งมันเป็นเฮ็ดงานเนี่ยก็เลยบอกไปหา
ช่องเพิ่นก็กำลังเติบโตได้ดีครับ
ขอบคุณครับ FC พี่
ช่องเพิ่น
ระวังนะครับผม
ก็กำลังไปได้สวยครับตัดต่อกำลัง ฝึกการตัดต่อ <laughs> ช่วงนี้ จังว่าวันศุกร์ไปว่าวันศุกร์เพิ่นไปส่งของทางใดวันศุกร์นี่
เดี๋ยวผมโทรมาอีกทีนึง
เพราะว่าสิหยุดนะ เดี๋ยวสิขี่รถนำก้นนำหา
ผู้เฒ่าลงเมื่อบานนี่เดี๋ยวนี้
บ่
บอกว่าเดี๋ยวเอาต้น
ไปท่านนี้แหละครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเอกครับ
สวัสดีครับผม
พบพ้อกันไหมนะครับ เพิ่นก็สิไปธุระทั้งบ้านบึงพุ่นละครับ
ได้เด้อ
เอานกมาเปลี่ยนกันพร้อมกันเลย ก็เลยสิเลยไปธุระน้ำครับ ไปนะครับ อ่างครับวันนี้